มากันตังพุทธา
สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องครับมาอยู่ที่วัด
นุภาเวนะวินาสเมโตกัตตุนิมิตังอวะมังคลันเจโยจมนะโพสกุณันตะโตภะคะวะโต
ท่าเดื่อนะครับ ทำพิธี สืบชะตา สะเดาะเคราะห์นะครับ อยู่ที่วัดท่าเดื่อครับผม
ทุโสปินัง กันตังภมานุภาเวนะวินาสเมโตยันตุนิมิตังอวะมังคลันเจโยจมนะโพสกุณันตะโตภะคะวะโตทุโสปินังกันตังสังฆา
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ครับ วันสงกรานต์ครับ
นุภาวินาจมาวินาสเมโต เมื่อตาพระโรทั้งหลายในไอออกในโตไปยังออกบ้านจักรวาลไปอยู่สถานที่แผ่นดินสุด ไกลและห่างตัวใดและก็เป็นป่าป่าเพราะแล้วก็จุงได้ยากันเที่ยวมาเป็นโสภาและตัวใดหากเป็นโสภาแล้วก็ดีก็จงเป็นสิ่งนำมายังโจปีโจเดือน
มาพี่น้องครับมา สืบชะตาครับ สะเดาะเคราะห์ครับ วันสงกรานต์ปีใหม่เมืองครับ วัดท่าเดื่อครับ
โจวันโจยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามมีอายุวันยืนยาวร้อยเก้าขวบเอาวันได้อยู่กับจู วาระพระศาสนาไปเป็นไทยในสวัสดีแต่เดิมแม่จะอยู่ก็ขอมีดีกาดีใจแม่จะไปก็ขอมีโจกราปเปสตุรัตตาขอได้เงินเอิน ตื่นก็ได้เงินแสนได้เป็นเศรษฐีเจ้าเงินเจ้าคำเจ้าแจ้งเจ้ามาดีกาอีกใจไปทางใดก็มีคนโอ่งคนมาเป็นจะปรารถนา สิ่งใดก็ในสิ่งนั้นรู้ประกันอยู่จะมีจะแค่ที่ดีทำพระมุนีตนประเสริฐทำนั้นเลิศยิ่งกว่าโลกโลกาเราเป็น คาถาว่าสัพพะปตาสัพพะตาสัพพะโรสัพพะปยา สัพพะทุกขา สัพพะโรกาวินาศตุเตยาสิทธิทานังลาภังโสติปะยังสุขัง
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ครับวัดท่าเดื่อครับ
พลังสิริอายุจาวันโนจะโภคังวุฒิชยสวัสตวัสสะจะอายุจะทีวสิติภาวันตุเต สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจะไปตรงไปจากเส้นไหมไหลไปจากเส้นใดยกอย่างง่าย ไปสู่ทันทีข้อสิบสามการสิบห้าตอนนี้ก็คงตรงไปในปีการและโอกาสวันนี้บัดนี้สู่เอาเจ้าทั้งหลายก็ขอมีความสุขอายุมั่นคนยืนปราศจากโรคภัยให้เจ็บอายุมั่นคนยืนพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเคราะห์ประการพยาธิปัญหาร่ำรวยเงินทองอายุมั่นคนยืนขอประกอบด้วยพรใจทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแก่ท่านและครอบครัวตลอดปีและตลอดไปด้วยเถิดเอา
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ครับ
เอาดอกไม้ใส่สะดวงมาออกไปกว้าง
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ครับ วัดท่าเดื่อครับ
อ่าเดี๋ยวเราแค่จะเดินไปแล้วมันก็ลุกมาละอ่าเดี๋ยวสิงหาสิงหา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูมีเดินไปหาเนาะแล้วเดี๋ยวไม่ย้อนเข้ามา
พี่น้องที่ตั้งเรียบร้อยแล้วก็ เอาไฟเออไฟเนาะโยกหัวโยกปากพอไว้ แล้วแต่การรับเนาะ จะเอาวางไว้บนหัวก็ได้หรือว่าจะเอาข้อคอไว้ก็ ตามแต่นะครับนะ เอาที่ตั้งแต่เริ่มจะสมาทานเนาะติดเราจะได้ส่งเคราะห์ก็จะได้สุขภาพ
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ครับ
อิมินาสักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายติสารเนนะสห จสีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สืบชะตาครับสะเดาะเคราะห์ครับ สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ วัดท่าเดื่อครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ครับวัดท่าเดื่อครับ
ยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์วัดท่าเดื่อครับ
ทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม
ราเมรย